มาเจอกันอีกแล้ว จะไปทำ บัตรสำหรับเข้าทำงานในสนามบินใหม่ค่ะ เพราะว่าบัตรเก่ามัน รูปภาพมัน สึกนะ มันมีรอยขีด ขวางมันเนาะก็เลยจะไปทำ นี่ใหม่ เดินเอา มาที่นี่ ก็เดินเอาเนาะ ได้แล้ว มาไปกันเลยเนาะ โอเค มาไปกันเลย จะไป ทำ บัตร สำหรับเข้าทำงานในสนามบินใหม่เพราะรูปมันเก่านะคะเนาะ ก็เลย ให้ดูวิวบ้านเขาไปด้วยเนาะ ดูวิวบ้านเขา ว่าไปยังไงมายังไง เนี่ยจะไปตึกนี้แหละ ที่จะไปทำค่ะครับไว้โอเค ดูบรรยากาศใน สนามบินใน ที่ เยอรมันค่ะตอนนี้อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศมัน หนาวแล้วค่ะทุกคน อากาศหนาวแล้วที่เยอรมันเนี่ย เนาะ ดูรถดูบรรยากาศ มืดตอนนี้เวลา 10 โมงกว่าๆหรือ 11 โมงเนี่ย ไม่ได้ดูนาฬิกา แต่มันมืด มันก็เลย หนาวแล้วโอเคนะโอเค ทำเสร็จแล้วทุกคน ได้ออกมาใหม่แล้วเนี่ยไฟเนี่ย นั่งรอแป๊บหนึ่ง รถวิ่งเยอะ ดูอากาศนะ ดูอากาศนะทุกคน ดูอากาศบรรยากาศที่นี่ บรรยากาศที่นี่ก็ หนาว เริ่มหนาวแล้ว ดูบรรยากาศ เริ่มหนาวแล้ว ไม่มีแดดเลยนะ มี เป็น ฟ้าปิดอะวันนี้อากาศที่เยอรมันฟ้าปิด ไม่มีแดด ก็หนาวแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นก่อน รถวิ่งกันขวักไขว่ รถวิ่งกันขวักไขว่ บรรยากาศที่นี่เข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน ไม่มีแดดแล้ว มันไม่มีแดดแล้วนะ แล้วกลับไปบ้านจะไปทำ กับข้าวกิน จะไปแวะซื้อของที่ร้านไทยสักหน่อยนึง แล้วก็ ทำกับข้าวกินนะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค รอรถมา ไฟแดงแล้ว เดินช้ามากเลย นี่ เดินช้ามากเลย บรรยากาศ ที่เยอรมนีเนาะ เดี๋ยวมีรถมาหรือเปล่า ให้ดูนะบรรยากาศ ที่เยอรมนีก็มีรถมา เยอะแยะเลย นะโอเค ทีนี้ก็ จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านแล้วทีนี้ไปนั่งรถไฟกลับบ้านนะ มาทำ ใบนี้เนี่ยแหละ ของพาสปอร์ตเนี่ย สำหรับ การเข้าทำงานเพราะว่ารูปมัน เขามองไม่เห็นลูกตาแล้ว รูปมันมัว ก็มาเปลี่ยนใหม่ เขาก็ ให้เปลี่ยนเร็วอยู่ ทำเร็วอยู่นะ ไมค์ดังดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยยังไม่ได้เช็คไมค์เลย หลานบอกว่าเสียงมันแตก ปรับเสียง เสียง ทดลองไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆปรับถ้าถ่ายทีไรก็ถ่ายเอง เจ๋งไหมล่ะ ถ่ายเองถือกล้องเอง ทำอะไรเองหมดทุกอย่าง เดี๋ยวต้องเป็นมันจะกลับบ้านแล้ว โอเคนะ ตอนนี้ก็ต้องอยู่ใหม่ ที่นี่ อยู่ใต้ บรรยากาศ โอเค อ่ะ ไปต่อ วันนี้หยุดงานแค่วันจันทร์ทุกคน วันอังคารก็หยุด อีก2 วันวันพุธเริ่มงาน วันแรกสงสัย วิ่ง ก้นแหกเลยล่ะ ข้ามถนนก่อน ฝั่งนู้น วิ่งก้นแหกเลยล่ะ คงจะ งานคือจะมีเยอะ เวลาหยุดเนี่ย ดูบรรยากาศที่นี่